นิสัยแบบนี้ดึงดูดคนรัก เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่งตัวดูดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส มีบุคลิกดี น่าคบหา แต่งตัวดูสะอาดสะอ้าน มีความมั่นใจในตัวเอง มีความเชื่อมั่น มีความคิดที่ดี มองโลกในแง่ดี ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ค่ะ คนที่มองโลกในแง่ดี มีความสุข มีความอ่อนโยน สุภาพเรียบร้อย ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะคะ ใครๆก็อยากได้คนลักษณะอย่างนี้ เป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต ชีวิตทุกลมหายใจมีคุณค่า มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะต้องทำอะไร เป็นคนที่ทำอะไร มีความคิดรอบคอบ เป็นคนที่รักและก็ดูแลตัวเองอย่างดี ทานอาหารดีๆ ออกกำลังกาย ทานยา อย่างสม่ำเสมอ ดูแลตัวเองได้อย่างดี คนที่ดูแลตัวเองดีเท่านั้นค่ะ ที่สามารถที่จะดูแลคนอื่นได้ดีเช่นกันนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตทางด้านการงาน การเงิน สังคม ใครๆก็อยากได้คนลักษณะอย่างนี้นะคะ ทุกคนชอบคนดี มีน้ำใจ ซื่อสัตย์ คนที่เป็นตัวของตัวเอง คุยตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรปกปิด มีความจริงใจ ไม่หลบๆซ่อนๆ เพื่อที่จะได้ความรักหรืออะไรแอบแฝงนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เจอคนรักก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าคนคนนั้นเขามีความจริงใจ มีการสื่อสารตรงไปตรงมา มีความซื่อสัตย์ อบอุ่น และก็มีความมั่นคงในชีวิตตลอดไปนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ